อุ้ย
อะไรอะ
ทีเด็ดสีปทุม เฮ้ยมันมันดูดปากกันไหมเนี่ย
ดูดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเครื่องติด
อุ้ย
อีตรงนี้ไม่ตาต่ำขนาดนั้นหรอกบอสจะขึ้นเงินเดือนใช่ไหมคะ
เออ ผมฝากไว้หน่อยคุณแป้ง
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแมสนี่ผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวแจกพนักงานหน่อย
อ่ะค่ะ
ใส่หนึ่งคนนี่ลดความเสี่ยงนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าฮะ
ถ้าใส่กันทุกคนนี่ก็ลดความเสี่ยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรื่องลูกค้าเก่าผมฝากคุณแป้งคุยด้วยรีบนะงานเขาเร่งนะลูกค้าคนเนี้ย
ค่ะ งานที่พี่บีบเมื่อวานเนี่ยเอาไง
น้องรีบพี่ยังไงให้เสร็จเชื่อผมเด็เฮียแก่ไม่อยู่ก็ขอเล่นเกมคอมแม่ง
เข้าคอมเลย
ดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยในคอมเนี่ยอุ้ย
อะไร
ทีเด็ดสีปทุม เฮ้ยพี่ดูบอสดิ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงลากกล้องออฟฟิศออกไปถ่ายเด็กก่อนเนี่ย
สันดานเดิมแหละ
โอ้โหนี่ขนาดมีลูกมีเมียเนี่ยโอ
ฝึกงานนะ
้ โหเล่นไปแล้ว ทันแน่นะอีโบ
ทานเมฆ
ชัวร์นะ
กินน้ำอะไรนะ
ชาเอาแก้ว
พลังใบ
โอ้ไอ้ที่นั่งขยี้หลังออฟฟิศอะ
บอสจะกิน
ไอ้จริงเหรอ
กิน
กินเหรอ
ก็เอาทุกอย่างอ่ะ
เขาซื้อมาให้เหรอ
เป็นโลอ่ะ
จริงเหรอ
รถบอสอ่ะ
โอ้ยเฮียนี่ร้ายไปแก่
นอน
ฉันเพียงต้องการ เธอ เธอนี้นะ
พี่อย่าพาผมมั่วดิ
อะไรไม่ได้เหรออำร้องเนี่ย
ดีดีดิฉันเพียงต้องการ
ก็กูก็ร้องเหมือนมึงเลยนะเนี่ยเฮ้ยดีว่ะ
คอยบอสมันของเล่นเยอะนะพี่
เออว่ะ
บึ้มแหละ
ดูดิว่าประวัติการร้องเพลงมันร้องเพลงอะไรวะเนี่ย
ดูดิอุ้ย
อะไร
มอเตอร์ไซค์ห้าง อุ้ย
นั่นเลยโอ้ยเหี้ยคาราโอเกะแบบโบราณอ่ะแบบมีชุดบิกินี่เดินไปเดินมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิโฟลเดอร์นี้มีอะไรเนี่ยแอบถ่ายใต้กางเกงในเลขาตัวนี้
แม่ง โอ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยมันมันดูดปากกันไหมเนี่ย
อะไรวะ ดูดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเครื่องติด
อุ้ย
อีตรงนี้ไม่ตาต่ำขนาดนั้นหรอก
เป็นนานแล้วเนี่ยวันนั้นยืนดูดบุหรี่กับผมอ่ะบนดาดฟ้าพี่แดดส่องลงมา
โอ้ ยังไง ยังไง ใช่ปะ เป็นไง
ประกายวิ้งวิ้งเลย
เฮ้ยเหี้ยเขาเป็นนี่เปล่าแวมไพร์ทไวไลท์อะโดนแดดโดน
อะไรโอ้แวมไพร์อะไรพี่คนละสีเลย
เรื่องอะไร แล้วมันคืออะไรอะ
นี่แม่งคือแบบว่าเป็นสะเก็ดอะพี่เป็นดวงอะ
บัวเผา
ผมนี่แบบอยู่ผมยืนใกล้ๆนะผมอยาก
เคลื่อนเคลื่อน โอ้มึงติดมาไหนเดินใกล้มาเหี้ยตึงติดวะ
ไม่ติดพี่ไม่ติดผมห่าง
เหรอ
ผมห่างผมทิ้งทิ้งระยะผมรู้เลย
โอเค ระวังตัวด้วย มึงร้านเนี้ยโคตรน่าอร่อยอ่ะเคยไปกินหน้าร้านทีนึงโคตรอร่อยสั่งมากินกันป่ะโบ๊ะ โบ๊ะ โอ้ยยี่นอนถามว่าจะกินเปล่าเดี๋ยวสั่งแก๊ปมากินเนี่ย
กินนี่
จกส้มตำกัน
เฮ้ยผมมีคนละครึ่งร้านมีป่ะ
ใช้คนละครึ่งได้แต่ว่าจะได้ปลาร้าแค่ครึ่งตอนเอาว่าครึ่งตอน
ไม่ใช่พี่
อ่ะ
คนละครึ่งแบบจ่ายครึ่งละ
อ๋อช่วงราคา เออได้ได้ได้เอาไว้เอาละโอเค เนี่ยก็ลูกค้าบอกเอาตรงนี้มึงไม่จำมากก็บีบแล้วก็ไม่จำอ่ะโอ้โหคอมมาซ้ายสิเอามาซ้ายเด้โอ้โหคอมแฮงอีโกอะไรเนี่ย
ทำอยู่พี่ทำอยู่ เอ้า ไป login ดิบอสแม่งชอบดูหนังโป๊ดิ
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งเข้าพรหับบ่อยไอ้เหี้ยเนี่ยอุ้ยนั่นยังไงไอ้เหลวดิไอ้โบโหใกล้เวลาส่งงานแล้วโอ้ย
รีบอยู่พี่
เดี๋ยวกูไปเอาไดมาเดี๋ยวกูไปเอาไดมาดูด อืมเข้าใจซ้ายขวาปะเนี่ย
เนี่ยพี่สลับลูสลับสลับอยู่พี่
เออเร็วๆดิ
ทันนะพี่
ทันเฮ้ยเอ้ยเส้นยาแดงผ่าแปดเขาบอกว่าบอสเขาเพิ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งแหละแล้วไฟล์เราก็ไปส่งเลย มาหายทีหลังไม่เอาแล้วแบบเนี้ย มึงคนเดียวเลยชวนกูกินส้มตำอ่ะจะอ่ะอ้าว ทุน เรียบร้อยใช่ไหมคะบอสคะ
เรียบร้อยดีครับแล้วลูกค้าผมว่าไงผมให้จัดการงานลูกค้านี่ว่าไง
คุยลูก เอ่อส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยโอเคครับผม
โอเคลูกค้ากำลังตรวจเช็คค่ะเป็นรอบสุดท้ายแล้วลูกค้าฝากบอกว่าเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวจะโอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดต่อผ่านคุณตูนี่ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องเงินเดือนกันดีกว่า
อ่าพูดเรื่องนี้ คอยชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อย
ข่าวดีเนาะ
ข่าวดีใช่ไหมคะ
ปีใหม่พอดีเลยอ่า
บอสจะขึ้นเงินเดือนใช่ไหมคะ
เออ
อ่ะบอสจะให้โบนัสใช่ไหมเอ่ย
เออ
แล้วอะไรอะบอส
ก็เงินเดือนเท่าเดิมปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วมันข่าวดียังไงอะ
ก็ผมให้เงินเดือนพวกคุณไงยังไม่ข่าวดีอีกเหรอ
อ๋อมันเรื่องปกติอยู่แล้วป่ะบอสหนูทำงานมันก็ต้องได้เงินเดือนใช่หนูรับจ้างบอสมันก็ปกติโหดีมาบอกข่าวดี
ผมขอถามพวกคุณนิดนึงในหนึ่งปีมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้าวันไง
แล้วในหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
หนึ่งวันพวกคุณทำงานให้บริษัทกันกี่ชั่วโมง
แปดชั่วโมงวะ
แปดชั่วโมง
ตามกรมแรงงานกฎหมายกรมแรงงานก็บอกอยู่แปดชั่วโมงแค่นั้นเอง
นี่เท่ากับพวกคุณทำงานแค่หนึ่งในสามของวัน
ก็ถูก
เท่ากับหนึ่งปีคุณทำงานแค่หนึ่งในสามของปีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสองวัน แล้ววันเสาร์กับวันอาทิตย์ล่ะคุณทำงานไหม
ก็ออฟฟิศหยุดไงคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนึ่งปีมีกี่สัปดาห์
ห้าสิบสองสัปดาห์
อ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เท่ากับพวกคุณหยุดงานไปแล้วหนึ่งร้อยสี่วัน
อ่าก็ก็ก็ต้องถูกเนาะ
แล้วพวกคุณเหลือวันทำงานให้บริษัทกี่วัน
ก็ สิบแปดวันค่ะ
แล้วหักวันลาป่วยไปกี่วัน
สิบห้าวันนะ
เท่ากับพวกคุณทำงานให้บริษัทแค่สามวันต่อปี
อ่าสามวันเองเหรอ
แล้วอย่างวันปีใหม่ล่ะพวกคุณหยุดไหม
หยุดค่ะ
เออหยุดค่ะ
วันตรุษจีน
ก็หยุดเนาะ
ก็หยุด
วันวิสาขะ
ก็หยุดนะคะ
แสดงว่าวันทำงานของคุณหมดไปแล้ว
อ่า
แล้วอย่างวันสงกรานต์ล่ะพวกคุณหยุดไหม
เอาปีใหม่ไทยก็หยุดสิคะ
ใช่ค่ะโอ้เทศกาลต้องไปเล่นน้ำอะค่ะ
อย่างวันพ่อล่ะ
โอ้โห อีโบหยุดไปกราบตีนพ่อใช่ไหมโบ ต้องหยุดค่ะ
วันรัฐธรรมนูญ
โอ้อันนี้ต้องไปไปเลยค่ะต้องไปเลยค่ะหยุดค่ะ
วันแรงงาน
หยุดค่ะ
เท่ากับพวกคุณโกงบริษัทไปสี่วัน
ฮ่า
แล้วบริษัทนี่ต้องมา
อยู่ดี
support แทนคุณสี่วันเนี่ย
โอ้
แล้วยังจะมาเรียกเงินเดือนเรียกโบนัสเพิ่มกันอีกเหรอ
อ่า
ผมไม่เรียกหนี้พวกคุณก็ดีเท่าไหร่แล้ว
คือคืออยู่ดีๆพวกหนูโกงบริษัทสี่วัน
ตรงนี้ล่ะผมไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ทำไมคุณดูเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นั่นเลยพี่ บอสแม่งเกรียนปะเนี่ย
แก่นี่มันโกงเราแล้วแหละพี่
ไม่แล้วมึงไม่คิดจะจ่ายเงินคืนบริษัทตั้งสี่วันเลยเหรอคิดแต่มันก็น่าคิดนะมึงหรือเปล่า
โหพี่เงินเดือนธรรมดาแม่งก็เหมือนเงินทอนอยู่แล้ว
นี่ดีนะมันไม่รู้แล้วว่าวันที่มึงหยุดไปดูดกัญชาน่ะ
ผมก็ไปกับมันนั่นแหละ
อ่ะอ่ะ